คลิปนี้จากสวนลูกค้าที่ใช้มีเฮ คุณสมชายจังหวัดยะลาครับ ลงทุนปลูกทุเรียนไปใช้เงินไม่น้อยนะครับ เวลาดูแลอย่าใช้ของถูกๆนะครับ เพราะถ้าต้นเสียหายขึ้นมา จะใช้เงินในการแก้ปัญหามากกว่าเดิมครับสำหรับมีเฮนะครับที่ใช้ในสวนทุเรียนปลูกใหม่เนี่ยใช้มีเฮสูตรหนึ่งสูตรหลัก ช่วยให้แตกยอดแตกใบได้ดีเติบโตได้ไวนะครับ มีเฮสูตรสองอิมมูนช่วยลดโอกาสที่จะเกิดโรคเชื้อรา ทั้งสองสูตรนะครับใช้ผสมในอัตราสูตรละหนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร ยกตัวอย่างน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ผสมสูตรหนึ่ง ยี่สิบ ซีซี ผสมสูตรสอง ยี่สิบ ซีซีครับ ใช้ฉีดพ่นใบลำต้นและลงดินรอบๆโคน ใต้ทรงพุ่มนะครับ ทุกๆ สิบถึงสิบห้า วัน ก่อนฉีดก็ให้รดน้ำซะก่อนนะครับ หรือถ้าดินเปียกอยู่แล้วก็สามารถที่จะฉีดได้เลยครับ ข้อแนะนำในการดูแลเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่ปลูกทุเรียนมือใหม่ทั้งหลายนะครับ การรดน้ำเนี่ยให้รดทุกๆ สองถึงสาม วันนะครับ หรือวันเว้นวัน หรือวันเว้น สอง วันนั่นเองครับ ให้รดช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้นะครับ ระบบน้ำให้ทำเป็นแบบสปริงเกอร์ ไม่ทำเป็นน้ำหยดนะครับ และก็ให้เปิดน้ำแต่ละครั้งเนี่ย สามสิบถึงสิบห้า นาทีต่อครั้งนะครับ ข้อสอง ให้ไว้หญ้าคลุมหน้าดินถึงโคนนะครับ ไม่ฆ่าหญ้า ตัดหญ้าเท่านั้นถ้าเกิดหญ้ารก ไม่ถอนหญ้าด้วยนะครับ เนื่องจากทุเรียนเนี่ยจะมีรากขึ้นมาบนหน้าดินเป็นจำนวนมาก เพื่อใช้ในการหายใจแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนนะครับ ซึ่งปริมาณรากจำนวนมากเนี่ยถ้าเกิดไม่มีหญ้าคลุม ไม่มีหญ้าบังเนี่ยแดดอาจจะส่องลงมาแล้วทำให้รากเสียหายได้นะครับ กรณีนี้เนี่ยจะทำให้ต้นทุเรียนอ่อนแอลง การไว้หญ้าคลุมหน้าดินจะช่วยให้ต้นแข็งแรงขึ้นครับ ข้อสาม ไม่พรวนดินอีกเลยหลังลงปลูกนะครับ เพราะจะทำให้รากขาดเสียหาย อย่างที่บอกรากทุเรียนนั้นสำคัญมาก ข้อสี่ ปุ๋ยอื่นๆนะครับ ไม่ควรใช้พร้อมกับมีเฮ เพราะถ้าใช้พร้อมกันเนี่ยอาจทำให้ปุ๋ยเกินและต้นน็อกได้นะครับ ในมีเฮเนี่ยมีปริมาณปุ๋ยมากพอต่อการเติบโตอย่างรวดเร็วแล้วครับสำหรับราคามีเฮทั้งสองสูตรนะครับ มีเฮชุดเล็กสูตรละ หนึ่ง ลิตร สอง สูตรรวม สอง ลิตร หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ค่าส่งฟรี มีเฮชุดใหญ่สูตรละ ห้า ลิตร สอง สูตรรวม สิบ ลิตร ห้าพัน บาท ค่าส่งฟรีครับ เลือกเก็บปลายทางหรือโอนผ่านธนาคารก็ได้นะครับ สั่งซื้อมีเฮ โทร ศูนย์ หก สอง สาม สี่ หก สอง สี่ สี่ เก้า หรือ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ ห้า สี่ หก เก้า หก ครับ หรือจะสั่งทาง ไลน์ แอด มีเฮก็ได้นะครับ หลังจากฉีดมีเฮแล้วต้นจะเริ่มแตกยอดแตกใบเมื่อฉีด หนึ่งถึงสอง ครั้งแรกนะครับ เมื่อฉีดต่อเนื่องไป สามถึงหก เดือนเนี่ยจะเกิดใบใหม่ขึ้นมาใบก็จะเขียวเข้มขึ้นต้นใหญ่เติบโตขึ้น และก็สวยงามขึ้นครับ